เราอยากดูหนัง Drive In มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆผมเคยดู แล้วก็พอ เวลาผ่านไปไม่ได้ดูอะแล้วก็มีความคิดมาตลอดเลย ถ้ามันมี Drive In ในเมืองไทยได้อีกทีหนึ่งก็คงจะดีและจังหวะนี้ลงตัวพอดี
ครับ
นะฮะและแถมเราได้เล่นเล่นโชว์เราด้วย
โชว์เพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับใน
ใช่ใช่ครับ
จัดเต็มมากเลยครับพี่9เพลง
อัลบั้มใหม่ เต็มมากครับ
เต็มมากเลย
ผมก็ยังรู้สึกว่าพี่บอยเอาเต็มอย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆจริงๆนี่ประมาณสัก6%ของคอนเสิร์ตเราอะฮะ
โอ้ย
นึกว่าจะแค่น้ำจิ้มเนาะ
ฮะฮะ
แต่ว่าการันตีนะครับว่าเพลงที่โชว์ไปเมื่อกี้ค่ะเหมือนเปิดแผ่นเหมือนเปิดแผ่นเลย
ใช่ไหมฮะ
คือ copy paste เป๊ะมาก
ว้าว ขอบคุณมากครับ
นี่นี่นี่นักร้องที่
เป็นไงบ้างครับพี่ป๊อต
ยอดเยี่ยมมา
ก็เป็นอีกถือวันนี้คล้ายๆวันเปิดอัลบั้มเลยนะ ความรู้สึกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดีใจที่มีสื่อมาให้ความสนใจด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะออกอัลบั้มใหม่แล้ว จริงๆออกไปแล้ว2
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกพรุ่งนี้เช้าจะเปิดปล่อยเพลงใหม่นะครับ
นะครับผม
พรุ่งนี้เลยเหรอ
7 โมงเช้า
พรุ่งนี้7 โมงเช้านะครับ
นะครับ
ชื่อเพลงลอย
เพลงลอยซึ่งเมื่อกี้เปิดวิดีโอให้ดู
นะครับเป็นเพลงที่
MV
ครับผม
ครับ
7 โมงเช้ามีทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อยากถามถึงที่มาที่ไปของการที่พี่สองคนกลับมาทำเพลงด้วยกันในรอบ 16 ปีเลย
ที่มาที่ไปคือว่าเราไม่ได้ทำกันมานานใช่ไหมครับแล้วก็ มีเมื่อปี 2023 นะครับผมไปเล่นคอนเสิร์ตร่วมกันในคอนเสิร์ตบอยนบนะครับมีบอยป๊อตไปเล่นกันแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นสารเคมีบางอย่างมันปะทุขึ้นมานะฮะทำให้เราจะต้อง มองหน้ากันแล้วบอก ทำอีกสักรอบเถอะนะครับผมก็เลยเกิด
พี่บอยชวนกลางเวทีนะครับ
ครับผม
บอกว่ามาทำกันอีกสักชุดเถอะ
ครับผม
ผมก็โอเค say yes ตรงนั้นเลย
ง่าย
ครับ แล้วก็เริ่มลุยเลย
ก็คือทุกอย่างจบบนเวที
ๆจบไปที
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเป็นชุดที่ ชุดที่แล้วแบบประทับใจมากที่ได้ทำงานร่วมกัน ผลงานก็แต่ละเพลงที่เคยสร้างไว้นะครับ ก็จริงๆแอบรอคอยที่จะทำชุดใหม่อยู่นี่แหละแต่รอพี่บอยแบบพร้อมอ่ะครับ
อืม ใช่ใช่
อืม
ฮะก็สำหรับผมก็ เวลาที่จะทำอัลบั้ม BOYdPOD ชุดเนี้ยก็มีความตั้งใจว่าทำยังไงที่มันจะเป็น masterpiece สมกับที่ป๊อตเขาให้คุณค่าเอาไว้นะครับผม
กับอัลบั้มนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
มันจะเป็นเพลงที่ ฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าเหมือนเรากินคอลลาเจนเข้าไปอะครับ คือรับรองว่าฟังแล้วหน้าเด้งแน่นอน
เนื้อเด้งเนื้อเด้งหน้าเด้ง
หน้าเด้งแน่นอนคือคุณจะรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอะ
ว้าวว้าวว้าว
อ่า
รู้สึกแบบ ไอจิตใจวัยรุ่นมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้พูดด้วยแบบไสยศาสตร์นะฮะแต่พูดด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเขาวิจัยกันว่าการที่เรากลับไปสู่สิ่งที่เราเคยคุ้นเคยนะด้วยเสียงดนตรีหรือด้วยอะไรก็ตามเนี่ย
ย้อนความทรงจำเนาะ
มันจะทำให้ความเป็นเด็กความกระชุ่มกระชวยของเรามันกลับอีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็คือถ้าฟังอัลบั้มนี้ก็คือเราจะย้อนวัยเด็กลง
เด็กลงแน่นอนนะฮะหน้าใส แต่อาจจะไม่ได้หัวใสนะหน้าใส
แล้วชุดนี้จะมาเป็นไตรภาคนะครับ
<laughs> ครับผม
คือมีทั้งหมด side A side B side C
ครับ
side ละ 6 เพลง
side ละ6เพลง
นะครับ
18
ซึ่งเดือนกุมภาเนี่ย
ใช่ กุมภาจะออก
จะออก side A ก่อน
side แรก
ค่ะ
เดือนมีนาครับ
มีนาเหรอครับโอเค
ใช่ครับผม
มีนา
ฮะ
มีนา6 เพลง
6 เพลง
แล้วก็
side A เป็นเซตแรก
ใช่แล้วกลางปีก็จะเป็นก่อนคอนเสิร์ตนะครับก็จะมี
ค่ะ
side B ออกมา ซึ่งในนั้นก็จะมีแบบ เพลงแขกรับเชิญพิเศษมากด้วยนะครับผมท
มาร่วมร้อง
ี่แบบ ร้องคู่คุณปอนแล้วรับรองว่า โอ้โห
ว้าว
สุดยอดอ่ะ
18เพลงนี้ก็คือเรียบเรียงทั้งหมดเรียบร้อยเตรียมรอไว้แล้วหรือว่ายัง
เออ คือมันอยู่ในกระบวนการของการที่ กระบวนการคัดทิ้ง
ผมว่าจริงๆจริงๆครบแล้วครับแต่ว่าพี่บอยมันยังไม่หยุดครับ
มันครบมานานแล้ว
เลือดออกอยู่เลือก
อ๋อยังคัดเลือกอยู่
ออก
คือ
คัดเลือก
เลือกเข้าอยู่
จะเติมอีกครับจะ
ใช่
โอ้
เติม
ใช่เพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราถึงสุดท้ายจริงๆแล้วเราค่อยแปลว่าเสร็จ
โห ค่ะ อ่า
ฮะฮะ
ก็คือยังไม่นิ่งแต่ว่าหก
ยังไม่นิ่ง
นิ่งไปเยอะแล้วฮะ
คือจริงๆออกวันนี้ได้18เพลงแต่
ใช่ใช่
อ๋อ
ว่าใจพี่บอยอยากเติมเพลงเผื่อมันมีเพลงเด็ดๆ
ไม่ออก
ใช่มันดีกว่านี้ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันถ้าสมมติว่าฟังทีเดียว18เพลงเดี๋ยวจะอิ่มเกินไปนะฮะต้องกิน
เพิ่มมาอีก
ค่อยๆหยอด
แบบ ใช่เหมือนแบบ
เป็นคอร์สเหรอ
เสิร์ฟ fine dining เงี้ยนะฮะ
เมื่อกี้18เพลงนี้นานไหมคะกว่าจะคลอดออกมาได้
พอตอนมันหลังจากที่ทำงานกับคุณป๊อตเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่พรั่งพรูมาก
ทั้งรู้
ดังนั้นแบบว่าแทบจะ ไม่มีอะไรตันนะครับครับผม
ค่ะ เราถามพี่ปอดีกว่าพี่ปอได้เห็น ทั้งหมดหรือยัง
ผมเห็นหมดแล้วครับ
กับเซตเพลง
เป็นที่น่าพอใจมาก แล้วก็ผมก็พยายามให้พี่บอยพรั่งพรูให้ออกมาเรื่อยๆครับ ทำยังไงให้พรั่งพรู
คนถ่ายทอดพรั่งพรูเหมือนกันไหมคะ
แน่นอนครับอันนี้เป็นผู้กำกับครับผมเป็นนักแสดงที่จะต้อง
ค่ะ
เป็นนักแสดงที่ยุให้ผู้กำกับ ไม่เลิกสักที
เขียนบท เอาบทมาเอาบทมา
เอา แสดงว่าโหรอบนี้การกลับมาของBOYdPODก็คือแบบว่าคุณภาพเต็มอัดแน่นแน่นอน
ตั้งใจเต็มที่ครับ
ผมคิดว่านะเพราะว่าที่ด้วยทีมงานของเราทุกคนอยู่ในเพจเดียวกันหมดเลยคือแบบว่า ละเอียด จนแบบใน ระดับของ
Detail craft
frequency อ่ะ
โอ้
คลื่นความถี่เนี่ย
ค่ะ
แบบถ้าได้ฟังด้วยเครื่องเสียงที่ดีๆเนี่ยผมเชื่อว่า จะรู้สึกได้เลยว่า มันไอ้พวกนี้มันตั้งใจจริงๆอ่ะครับผม ด้วยทีมงานเราช่วยด้วยดีฮะ
เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับพี่บอย
คอนเสิร์ตใหญ่เราจะมีวันที่28
8มิถุนา
เดือน มิถุนาฮะ
ที่ Impact Arena นะครับตอนนี้จอง
นิกอารีนานะครับ
สถานที่ไว้แล้วจองวันไว้เรียบร้อย
ครับ
ก็ให้ช่วยจำไว้นะครับว่าเจอกันวันที่ 28
ครับ
ต้องเติมต้องเพิ่มรอบเติมรอบไหมคะ
รอวันขายบัตรนะคะ
ต้องรอวันขายบัตรเดือนมีนาครับ
ขายมีนาเนาะ
ผมจำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ว่ามีนาอย่าเพิ่งไปซื้อคนอื่นนะ ซื้อ BOYdPOD ก่อน
ไม่เก็บไว้ซื้อเราด้วยเก็บไว้ซื้อเราด้วย
เออ เออใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อืม
อ่ะช่วงนี้ค่ะพี่ขาฝุ่นละอองเราก็เยอะมาก
ถามถึงบรรยากาศวันนี้หลายคนอาจจะเสียดายเนาะเพราะว่าแบบ
โอ้
ใช่
มันเป็นช่วงที่ฝุ่นอะไรเงี้ย
ว้
ใช่
ถามถึงในตัวของศิลปินค่ะเรา
าว
มีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
ก็
อืม
ไหมคะ
ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าเราตั้งใจจะให้มาแบบบรรยากาศที่มันดีๆอะนะฮะ
อากาศเย็นๆเนาะ
อากาศเย็นๆนะฮะแล้วก็แต่ฝุ่นมันเยอะจริงๆ
ค่ะ
แต่ก็ยังดีที่ XPENG เขามีรถให้นั่งนะ
<laughs> ก็แต่ว่า performance พี่ปอนะคะก็ยังแบบว่าเต็มกราฟเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นอาจจะแอบเป็นห่วงว่าเราต้องดูแลกันยังไง
เต็มที่
จริงๆครับมีผลเพราะว่าผมก็เริ่มเหมือนจะ
บ้าง
เริ่มมีน้ำมูกนิดๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ตรงจุดนี้เราอยู่กลางฝุ่นที่สุดแล้วนะฮะ
หนาแน่นมาก
อืม
ก็ต้องกลับไปล้างจมูกก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบช่วยกัน ตั้งอกตั้งใจที่จะ
จริงๆพวกเราทุกคนด้วย
ทุกคนด้วยนะทุกหน่วยนะ
พวกเราทุกคนเองด้วยใช่ใช่
แต่ยิ่งคนที่ใช้เสียงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
มากๆครับก็จะต้อง protect ครับ protect อย่าลืมใส่แมสกันนะครับทุกคน
อืม ทำประกันเสียงไว้ป่ะฮะ
ยังครับ
เฮ้ย
อ๋อ เมืองไทยประกันชีวิตเขารับประกันมั้งครับ
อ๋อเหรอครับโอ้โห
เก่งมาก
tie-in tie-in โอ้ว้าว
ส่วนตัวพี่บอยเองล่ะครับต้องดูแลทั้งครอบครัวยังไงบ้างตัวพี่บอยเอง
ผมก็คือช่วงนี้ผมแต่งเพลงและทำเพลง
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ยังไม่ได้แบบ ดูแลฮะไม่ดูแลเพลงอย่างเดียว
ดูแลเพลงอย่างเดียว
ครับผมครับผม
ร่างกายต้องดูแลด้วยใช่ไหมพี่
ร่างกายดูครอบครัวดูแลให้
<laughs>
อ่าอ่า
ในมุมมองของศิลปินก็คืออาจจะต้องมีงาน outdoor อะไรเงี้ยเราบอกคิดว่ายังไงครับศิลปินคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ผมคิดว่า อาจจะต้อง concern กันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เหมือนกันรู้ว่าเดี๋ยวถึงฤดูเนี้ยเดี๋ยวมาแล้วแต่ก็วันนี้มารู้สึกวันนี้ชัดชัดสุดนะ
อืม ชัดนะ
วันนี้ชัดสุด
มองไปไม่ทะลุอ่ะนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะดูแลแต่ต้องดูแลตัวเองก่อนเลยตอนนี้เท่าที่ทำได้ในสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆคือตัวเรา
อืม
ครับ
ค่ะ เรียบร้อย
อ่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยครับ
ฝาก
ก็ผมขอฝาก
อืม
อัลบั้มใหม่ของ BOYdPOD นะครับที่จะออกมาเป็นไตรภาค ภาคแรกเนี่ยเจอกันเดือน
วันที่6เดือนมีนาคมนี้
6 มีนาคม
นะฮะ ครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ซีดีมีเทปมีแผ่นเสียงออกมานะครับผมแล้วก็
ครับผม แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของเรานะครับ
ครับผม
ได้วันแล้วคือวันที่ 28 มิถุนายนนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีขายบัตรเดือนมีนาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเมื่อกี้
ขอ insert นิดนึงนะคะ
มี น้องน้องถามอะไรสักอย่างหนึ่งครับใช่ไหมครับ
มีใครถามเพิ่มเติมอ่ะ
เหมือนพี่ได้ยิน มีคนถามอ่ะ พี่อาจจะเข้าใจผิดขอโทษทีได้
น่าจะได้ถามไปแล้วนะ
โอเคโอเค
อิ่มเอมอิ่มเอม
เอ็มนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ถามแทน
ถามเรียบร้อยถามให้แล้วค่ะ
ขอถามแล้วนะครับ ชอบเพลงใหม่ไหมอ่ะ
ตัวแทน
ชอบมาก
นะโอ้ดีใจมากขอบคุณมากครับอยากได้ยินคำนี้แหละครับ
แล้ว
นะ
เอา
รู้สึกเหมือนกับเป็น
โอเค
กันนุ้งกันนิ้ง <laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ของไหนเรียกได้เลยนะคะ
โพสต์ได้เลยนะคะ